อาจารย์ไปมากกว่านี้อาจารย์สอนต่อดีกว่า นะฮะ สตาร์ท นะฮะ มันสตาร์ทให้เปล่าไม่รู้ เอางี้นะครับ ขออนุญาตมาที่คลาสของบทที่3เลย อย่างที่บอกอาจารย์ขออนุญาตย้อนกลับมาตรงนี้การอัดแล้วนะ ในการวัด เราจะมีการวัดมุม แล้วก็การวัดระยะ วัดมุมและวัดระยะ ระยะก็มีระยะ ราบ ระยะ ดิ่ง มุมก็มีมุม ราบ แล้วก็มุม ดิ่ง นะครับ ระยะราบระยะดิ่งมุมราบมุมดิ่งนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวนี้ครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของ ระยะราบ นะครับระยะราบ ระยะราบแน่นอน กฎข้อที่1ของการวัดคือทุก การวัด มี ความ คลาด เคลื่อน เสมอ ทีนี้ความคลาดเคลื่อนแบ่งออกเป็น2ตัว ความคลาดเคลื่อนที่เป็น ระบบและความคลาดเคลื่อน ที่เป็นแบบสุ่ม นะครับ ในบทนี้จะเน้นเรื่องของความคลาดเคลื่อนที่เป็นระบบ ครับบทนี้เลยนะครับ systematic error บทนี้จะว่าด้วย systematic error ที่ในส่วนของการวัด ระยะ ถือเป็นพื้นฐานสำคัญ ถือเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับ ถือเป็นพื้นฐานสำคัญเลย นะครับเพราะฉะนั้นการวัด ระยะเนี่ยนะครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า systematic error เพราะฉะนั้น มันจึงมีความคลาดเคลื่อนที่สามารถหาขนาด บวก ทิศทาง เห็นไหมครับ ขนาดบวกทิศทางแปลว่าอะไรครับ แปลว่า ถ้าเรารู้ว่า ขนาด ของมัน มีความคลาดเคลื่อนเท่ากับ3มิลลิเมตรสมมตินะครับ3มิลลิเมตร ถ้าเป็นความคลาดเคลื่อนที่เป็น systematic error เราต้องตอบได้ว่าตัวนี้ บวกหรือลบเช่นเกิด error บวก3มิลลิเมตร พอมันทราบทั้งขนาดและทิศทาง มันจึงสามารถหาค่า แก้ ถ้า error บวก3มิลลิเมตรค่าแก้ต้องแก้เท่าไหร่ครับลบ3มิลลิเมตร ลบ3มิลลิเมตร คราวนี้ขออนุญาต save ไว้แล้วขอเพิ่มสไลด์นิดหนึ่ง ตัวอย่างของความคลาดเคลื่อน ตัวอย่างของความคลาดเคลื่อน Systematic Error ของการวัดเทป การวัดเทป จะประกอบไปด้วย Error ที่มีทั้งหมด 3 แหล่ง และรวมกัน อาจารย์ขอยกตัวอย่าง ในโลกนี้เราโทษฟ้าโทษดินคือ natural error ในโลกนี้เราโทษเครื่องมือคือ instrumental error ในโลกนี้เราโทษ personal ก็คือ people personal error หรือเพื่อนเรา หรือโทษทั้ง 3 อย่างเลยคือ N I P เห็นไหมฮะ อะไรคือตัวอย่างของคำว่า natural error อุณหภูมิฮะ อุณหภูมิ อุณหภูมิทำให้เทป ยืด หด เดี๋ยวจะมาว่ากัน ต่อมานะครับ ความยาวเทปไม่มาตรฐาน อันนี้เป็น instrumental error ต่อมานะครับ แรงดึงไม่มาตรฐาน อันนี้เป็น personal error ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ ตกท้องช้าง ตกท้องช้าง อันนี้เป็น N I และ P เกิดขึ้นพร้อมกัน นะครับ อาจารย์ขออนุญาตพูดมาถึงคำว่า natural error ก่อน อุณหภูมิ ไม่มาตรฐาน N ถ้าอุณหภูมิสูง วัตถุมันจะต้องยืด ออก อุณหภูมิต่ำ หดเข้า เอ๊ะอุณหภูมิสูงเทปมันยืดออก เทปมันยืดออกจากเดิมเทปมันอาจจะบอกว่าจากนี้ถึงนี้ยาว30เมตร พอมันยืดออกมันก็ตรงเนี้ยระยะของเทปความยาวของเทปมัน30เมตร แต่ถ้ามันบอกว่ามันเอามาวัดระยะ AB ระยะ AB นี่คือ AB สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นไงครับอะไรเกิดขึ้นกับระยะ AB LAB เกิดอะไรขึ้น สมมติว่าตรงนี้อาจจะเป็นสเกล27เมตรสมมติ อะไรเกิดขึ้นกับ AB ครับ กลาง เดี๋ยวนะ เอากลางไม่ตอบอาจารย์ขออนุญาตหาชื่อก่อน โอ้ มันสั้นลง เพราะเทปมันยืดออกเห็นภาพไหม เห็นภาพนะ เอาใหม่ เอาใหม่ จากเดิมเนี่ยเทปยาว30เมตร อันนี้ถ้าเป็นอุณหภูมิต่ำ ยาว30เมตร ผมมีระยะ B ระยะ CD ถ้าอุณหภูมิมันต่ำลงเทปมันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ จากเดิมมัน30มันอาจจะหดลง สมมุติว่าตรงนี้หดลงเป็น30ตรงนี้มาแทนที่จากเดิมมันอาจจะเป็น27สมมุตินะ อันนี้อาจจะเป็น29มันเกิดอะไรขึ้นครับ เทปมันหด ถ้าเทปหดเกิดอะไรขึ้นครับระยะเป็นไง ระยะจะเกิน กว่าปกติถูกไหมครับ แต่ถ้าเทปยืดออกอะ เทปยืดออกเป็นไง สั้น กว่า ปกติ อย่าใช้ความรู้สึกเรานะครับเราใช้การวาดรูปเป็นตัวพิสูจน์ ตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับเทปยืดออกระยะเป็นไง สั้นกว่า ปกติจะเห็นว่า error สมมติ error ตัวนี้อาจารย์เกิดขึ้นอาจารย์พูดเว่อร์ๆนะ error ที่เกิดขึ้นเท่าไหร่เนี่ยอันนี้สมมตินะอันนี้สมมตินะสมมติทุกอย่างเหตุการณ์สมมตินะอันนี้ไม่ได้ความจริง สมมตินะสมมติแต่ใกล้เคียง แต่ว่ามันไม่มีหรอก error แบบ3เมตรอย่างนี้โหอย่างนี้เป็นไปไม่ได้แต่ว่าอันนี้คือสมมุติให้เห็นภาพเฉยๆ error ตัวนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนื่องจากเทปยืดออกเกิด error บวก3เมตรเป็นไงครับเวลาเราแก้เท่าไหร่ ถ้าเรารู้ว่า error มันเกิดขึ้นกี่เมตร3เมตร ค่าแก้เท่าไหร่ ลบ3เมตรใช่ไหมแต่นิดนึง นิดนึง นิดนึง เรารู้ว่า error ตรงนี้ มันเกิดขึ้นระยะมันเป็นไงสั้นกว่าปกติไหมครับ สั้นกว่าหรือยาวขึ้น สั้นกว่าปกติทีนี้พอมันสั้นกว่าปกติแสดงว่าระยะที่วัดได้มัน27 แต่มาตรฐานมันเท่าไหร่30มันเกิด error ไม่ใช่3เมตรแล้วนะ3ไม่ใช่บวกลบ3เมตรไม่ใช่ลบไม่ใช่บวก3เมตร แต่เอาสิ่งที่เป็นวัดมา ลบสิ่งที่เป็นมาตรฐาน27ลบ30เป็นเท่าไหร่ครับ ลบ3เมตร เพราะฉะนั้น error เกิดลบ3เมตร แสดงว่าค่าแก้เป็นเท่าไหร่ครับ เครื่องหมายเป็นไง ตรงข้ามใช่ไหม ตรงข้ามก็เป็นบวก3เมตร เพราะฉะนั้นจะทำให้ระยะ AB กลับมายาว30เมตรได้เหมือนเดิม ต้องหาค่าแก้ ค่าแก้ในที่นี้ต้องบวกเท่าไหร่ครับ บวก3เมตร อ้าวในทางตรงข้าม ในทางตรงข้าม ในทางตรงข้าม เดิม ระยะมันหดลงระยะมันยืดออกหรือหดลง เดิมวัดได้29เดิมวัดได้29แต่ อ้าวโทษ เดิมหรือใหม่วะ ชักงงละ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่เดิม วัดได้27เอาใหม่วัดได้29นะครับเดิมวัดได้27ใหม่วัดได้29นะฮะ อันนี้ระยะเดิมก่อนที่เทปมันจะหดนะฮะ พออุณหภูมิลดลงมันหดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมี L cap L cap คือ L ที่วัดได้ L เดิมก็คือ L 27นะฮะ เพราะฉะนั้น error เท่าไหร่ครับ error บวก2เมตรนะฮะ error บวก2เมตร ถ้า error บวก2เมตรค่าแก้แก้เท่าไหร่ กลางอยู่ไหม กลางไม่อยู่อีกแล้วกลางชอบแอบหลับ เอาใครอีก ผมจำชื่อได้ชื่อหนึ่งชาญวุฒิอยู่ไหม ชาญวุฒิค่าแก้ถ้า error บวก2เมตรค่าแก้เท่าไหร่ครับ ค่าแก้ต้องมีเครื่องหมายเป็นไงครับชาญวุฒิ ตรงกันข้าม ก็เป็นลบ2เมตรถูกไหมชาญวุฒิ โอเควันนี้เราเรียนแค่นี้ยังไม่เรียนลงไปถึงสูตรของอุณหภูมิไม่มาตรฐาน แต่เรียนให้รู้ว่าถ้าอุณหภูมิไม่มาตรฐานมันจะเกิดอะไรครับ เกิดสภาพของเทปเทปเป็นไง ไม่ยืดออกก็หดเข้า ถ้าเทปยืดออกมันจะเกิดอะไรขึ้น ระยะที่วัดได้เป็นไง สั้นกว่าปกติถ้าเทปหดเข้าเป็นไงครับระยะที่วัดได้เป็นไง ยาวกว่าปกติ นะครับ ถ้าระยะสั้นกว่าปกติค่าแก้มันเป็นไงครับ อันนี้สั้นกว่าปกติไป3เมตรค่าแก้ก็ต้องมาบวก3และยาวกว่าปกติไป2เมตรค่าแก้ก็ต้องมาลบ2นะครับ โอเคสรุปมีแค่นี้วันนี้อาจารย์สอนเรื่อง systematic error นะครับระยะที่วัดในโลกนี้เราจะมีระยะราบระยะดิ่งนะครับเราสอนนิยามไปแล้วอันนี้รู้ รู้นิยาม นะครับตัวนี้ต้องตอบได้รู้นิยาม ระยะเอียงไม่สอนนะครับ ระยะราบนะครับระยะราบ horizontal distance ระยะดิ่ง vertical distance อาจารย์สอนเรื่องของ zenith angle ไปแล้วนะครับสอน slope angle หรือ มุมดิ่ง หรือ vertical angle นะครับสอนไปแล้วนะครับ ทีนี้เทคนิคในการวัดระยะนับก้าวก็เรียนไปแล้ว odometer จริงๆมันไม่มีอะไรหรอก odometer ก็คือตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวมิเตอร์เข็มไมล์มอเตอร์ไซค์นะครับหรือมิเตอร์เข็มไมล์รถยนต์เขาเรียก odometer stadia นี่เดี๋ยวเราได้เรียนต่อ EDM เดี๋ยวได้เรียนต่อนะครับ Electronic Distance Subtense Bar เป็นเรื่องที่ยกเลิกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับการวัดระยะด้วยเทปซึ่งก็คือสิ่งที่เรียนกันในบทนี้นะครับ อาจารย์ขอไปเร็วเลยนะครับ เอาละ มันจะมีคำคำหนึ่งเกี่ยวข้องกับการวัดเทป เราจะมีคำว่า Invar Invar tape กับเทปที่เป็นเทปผ้า เทปที่เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับเทปที่เป็นไฟเบอร์กลาสเราจะได้ใช้กันอยู่ 3-4 อัน แต่สิ่งที่นักศึกษาต้องจำก็คือ Invar อะไรคือเทป Invar ครับเทป Invar คือเทปที่มีการยืดหด ของตัวเทปมันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ต่ำ มาก เพราะฉะนั้นต้องจำสัดส่วนนิดนึงนะครับมีเหล็ก 65% นิกเกิล 35% เราเรียกเทปประเภทนี้ว่าเทป Invar Invar ชื่อจะเกาหลีหน่อยนะครับ แต่ทีนี้เทปผ้าแต่ก่อนเราใช้เทปผ้าหรือ cloth นะครับต่อมาเราใช้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ทำงานได้ชนิดเดียวกับเทปผ้านะครับ metallic tape นะครับ ในการวัดเทปนักศึกษาจะต้องมี การใช้ pole การใช้ pin อาจารย์เชื่อว่านักศึกษามีการเล็ง pole เล็ง pin เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อาจารย์ขอไปเร็วเลยนะครับ การวัดเทป adding tape subtracting tape อันนี้อาจารย์ไม่สอนนะครับเป็นเรื่องที่นักศึกษาอ่านเองได้การปัก pin เพื่อจะนับจำนวนเข็มคะแนนนะครับว่าเป็นวัดระยะยังไงนี่อาจารย์ก็ไม่สอนนะครับนักศึกษาไปอ่านเองได้ไม่มีอะไรเลย นะครับ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะขออนุญาตข้ามไปเพราะหลายตัวอาจารย์มันไม่เป็นประเด็นที่สำคัญ นะครับสิ่งหนึ่งที่จะได้เรียนกันในคาบหน้าก็คือความยาวเทปไม่มาตรฐานหรือเรียกว่า proportional error นะครับและสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนต่อไปก็คือ เรื่องของอุณหภูมิไม่มาตรฐานนะครับแล้วก็เรื่องของแรงดันไม่แรงดึงไม่มาตรฐานและเรื่องของการตกท้องช้าง นะครับสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นสไลด์เขียนให้เองจะดูดีกว่าแล้วนักศึกษาจะสามารถตามทันมากกว่านะครับ ดังนั้นในส่วนนี้อาจารย์ขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่เป็นเขียนปากกาล้วนๆนะครับเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะได้เวลา หมดคลาสแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขออนุญาต หยุดอัดเลยนะครับ สวัสดีครับ